อืม
ผู้หนึ่งเขา
สบายดีเนาะมื้อนี้ก็นึ่งข้าวเอง
ยาสบายดียา
เฮ็ดกินเองจักหน่อยน้องเผานะ
สบายดี
เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะโควิดระบาดไปไสก็บ่ได้
ก็แล้วเนาะกูจะทาเจาะนะ
อืม
เบิ่งนี่
นึ่งข้าว
แนวพี่
ให้กับแกเฮ็ดหยังนึ่งข้าวอ่ะหาละอันได้ซะเออ
แนวยาพูด
นึ่งข้าว
แนวพี่แนวพี่เออนำมาซาเดินนะโอ้ดีดี
นึ่งข้าวเอง
จับนั่นจับนี่แนว
เฮ็ดกินเอง
แนมกล้องตัวสีได้ภาพก่อน
นึ่งข้าวเป็นได้จะหน่อย
ขนาดเราจุ่มเปียดนะนั่นช่วยเราใช้เราตู้เย็นอยู่จือน้ำตามันช่วยเราบอกบัตรช่วยเราแจวกันนี่
สิปิ้งหยังนี่ฮะบ่แกะเอาเลย
ตอนนี้
ปิ้งซีนแล้ววะเฮ็ดกินเองเนาะวันนี้เนาะสถานการณ์โควิดไปไสก็ยากบินบาตก็บ่ได้ไปเอ่อนึ่งข้าวเองทางสามเณรว่านึ่งข้าวเองเนาะ
อย่าจ่ายตอนเย็นนั่นเลย
เล่นเปลี่ยนอันนั้นเป็น